ในคู่แรกนะครับนะนายพยุงศักดิ์รองคำพีนะครับพยาบาลวิชาพยาบาลวิชาชีพจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอทองแสนขันมาพร้อมกับนางสาวกิตติการยาทวมนะครับนักวิชาการสาธารณสุขทันต ทันตสาธารณสุขนะครับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอทองแสนขันครับ เดินได้เลยครับ
ในส่วนของสุภาพบุรุษนะคะเป็นผ้าฝ้ายจากบ้านเนินชัยนะคะของอำเภอทองแสนขันนะคะส่วนของสุภาพสตรีของเราเป็นผ้าไหมนะคะลายข้าวหลามตัดค่ะ
อย่าลืมนะครับดอกไม้นะครับนะดอกกุหลาบช่อละหนึ่งร้อยครับให้กำลังใจผู้เดินแบบผ้าไทยมหากุศลในครั้งนี้ได้ครับรักใครชอบใครจะได้เป็นขวัญใจนะครับของท่านแล้วก็ขวัญใจได้รับรางวัลกันด้วยขวัญใจมหาชนนั่นเองนะครับ
ช่อดอกไม้หนึ่งร้อยบาทนะคะ หลายๆช่อก็สามารถที่จะสนับสนุนให้ ผู้เดินแบบนะคะในวันนี้ได้เป็นขวัญใจมหาชนค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับนางสาวพจนีแจ่มใสนะครับพร้อมกับนางสาวปริชาติพาสมนะครับทั้งคู่เป็นผู้ดูแลเด็กขององค์การบริหารส่วนตำบลบ่อทองอำเภอทองแสนขันครับ
เดินเดินได้เลยค่ะ ของนางสาวพจนีแจ่มใสนะคะจะเป็นเสื้อใยกันชงนะคะ ผ้าสิ้นจะเป็นผ้าไหมทอ สิ้นตีนจกผงคู่นะคะ ส่วนของนางสาวปาริชาตินะคะก็จะเป็นผ้าสิ้นตีนจกนะคะของบ้านน้ำลอกอำเภอทองแสนขันค่ะส่วนเสื้อก็จะเป็นผ้าไหมนะคะ
ลำดับต่อไปนะครับนะนางกนกนางกรกนกเอี่ยมอ่อนนะครับสารวัตรกำนันตำบลปากคายนะครับมาพร้อมกับนางเฉลาขวัญนาคครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลปากคายครับ
ค่ะ ในส่วนของนางกรกนกนะคะเอี่ยมอ่อนนะคะเป็นผ้าฝ้ายลายพญานาคของอำเภอฟากท่าเชิญท่านเดินได้เลยนะคะ
เดินไปรอตรงกลาง เดินไปรอตรงกลางได้เลยนะครับ
ในส่วนของคุณเฉลานะคะก็จะเป็นผ้าฝ้ายลายน้ำไหลไทยลื้อค่ะของอำเภอฟากท่าค่ะ
รักใครชอบใครอย่าลืมนะครับนะถ้าเราอยากให้ดวงใจของเรานะครับดวงใจของท่านได้ขวัญใจมหาชนครั้งนี้ก็สามารถซื้อดอกกุหลาบหนึ่งร้อยบาทที่เต็นท์ของเราได้นะครับ
ค่ะเพื่อ
ลำดับต่อไปนะครับนายพงศกรพงวราสิทธิ์นะครับนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการครับ แล้วก็นางสาวชนกนันท์จันคำรงครับเจ้าหน้าที่ปกครองของอำเภอบ้านโคกครับ
ในส่วนของสุภาพบุรุษของเราในวันนี้นะคะใส่ผ้ามัดหมี่ลายรางรถไฟของบ้านนาขุมเชิญเดินได้เลยค่ะ และเช่นเดียวกันนะคะของสุภาพสตรีก็ใส่ผ้ามัดหมี่นะคะของบ้านนาขุมลายรางรถไฟเช่นเดียวกันเกิดจากจินตนาการของผู้ทอนะคะในวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็น ร่วมสมัยที่สามารถจะสวมใส่นะคะกับเสื้อผ้าทอนะคะใน ยุคนี้ปัจจุบันนี้ผ้าไทยใส่ให้สนุกค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับนางสมคิดทองกสันนะครับนะรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอพิชัยมาพร้อมกับนางสาวนงลักษณ์ทัดนาคนะครับนักวิชาการสาธารณสุขของรพสตท่าสักครับ
ในส่วนของคุณสมคิดนะคะทองประสานในวันนี้สวมใส่ผ้าไหมลายปูของอำเภอน้ำปาดนะเชิญเดินได้เลยค่ะ ในส่วนของนางสาวนงลักษณ์ ทัดนาคนะคะนักวิชาการสาธารณสุขนะคะเป็นผ้าไหมนะคะลายนาคสร้อยของอำเภอน้ำปาดค่ะ
อย่าลืมนะครับนะดอกไม้ของทุกท่านมีคุณค่านะครับหนึ่งร้อยบาทนอกจากจะช่วยกาชาดกาชาดช่วยเราแล้วเรายังจะสนับสนุนให้กับผู้เข้า เดิน เดินแบบผ้าไทยมหากุศลในครั้งนี้นะครับได้เป็นขวัญใจมหาชนกันด้วยนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองครับ
เราเราเชื่อว่าทุกท่านที่มาชมและเชียร์ในวันนี้ต่างก็ส่งกำลังแรงใจให้กับผู้เดินแบบของเราแต่ขออนุญาตแบบนี้นะคะว่าเว้นในส่วนด้านหน้านะคะที่จะบังท่านประธานนะคะขอเชิญท่านสื่อมวลชนช่างภาพขยับให้เรานิดนึงนะคะขยับทางด้านไปทางด้านขวามือของท่านนะท่านที่หันหน้าหาเวทีนะคะขอหลบนิดนึงขอบคุณค่ะที่ท่านให้ความร่วมมือค่ะ
ลำดับต่อไปครับนางสาวดลยาบุญสูงนะครับผู้นำชุมชนเทศบาลตำบลบ้านด่านนาขามครับมากับนางสาวรัตนาโพเจริญนะครับผู้นำชุมชนเทศบาลตำบลบ้านด่านนาขามเช่นกันครับ
ค่ะเชิญเดินได้เลยนะคะ ในส่วนของนางสาวรยาในวันนี้มาด้วยผ้าฝ้ายตีนจกลายหงส์นะคะ และส่วนของนางสาววัฒนาพงษ์เจริญนะคะ ก็เป็นผ้าฝ้ายตีนจกลายหงส์เหมือนกันนะคะ จากแหล่งทอผ้าอำเภอลับแลค่ะ เสื้อที่สวมใส่เป็นเสื้อลูกไม้นะคะ อย่าลืมนะคะ เราช่วยกันซื้อช่อดอกไม้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ ให้ผู้เดินแบบของเราได้เป็นรางวัลขวัญใจมหาชน ส่วนหนึ่งท่านยังช่วยสนับสนุนในกิจกรรมของ
ครับ
สมาคมแม่บ้านมหาดไทยของเราด้วยนะคะ
ผู้ที่มาเดินในนี้หนึ่งในนั้นต้องมีขวัญใจมหาชนแน่นอนนะครับนะก็คือดอกไม้ของท่านนี่เองนะครับหนึ่งร้อยบาทครับ เอาละครับลำดับต่อไปครับนางสาวเพตาเนียมสอนนะครับผู้แทนเครือข่ายโอท็อปนะครับมากับนางสาวแพรวพันธ์เนียมสอนนะครับผู้แทนเครือข่ายโอท็อปอำเภอเมืองอุตรดิตถ์เช่นกันครับเชิญได้เลยครับ
ในส่วนของนางสาวเพตาเนียมสอนนะคะ วันนี้มาในชุดเดรสผ้าทอมือลายมุกนะคะ จากแหล่งทอผ้าลับแลออกแบบตัดเย็บโดยร้านดวงนภาแฟชั่นผ้าไทยนะคะ ซึ่งทั้งสองชุดเดรสนี้เป็นลายดอกประดู่สีอุตรดิตถ์หนึ่งนะคะ ก็คือที่นางสาวแพรวพันธ์เนียมสอนได้ใส่มาออกแบบตัดเย็บโดย ร้านดวงนภาแฟชั่นผ้าไทยนะ แหล่งทอผ้าจากลับแลค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับนะคุณสลันกรถุงจินดาครับผู้แทนผู้นำชุมชนตำบลผาจุกนะครับมาพร้อมกับคุณกิตยาจันแสงตอนะครับผู้แทนผู้นำชุมชนตำบลผาจุกเช่นกันครับ
ค่ะ เชิญเดินได้เลยนะคะ ในส่วนของสุภาพบุรุษของเราในวันนี้มาด้วยผ้าไหมในเสื้อและคลุมด้วยสูทนะคะ ตัวนอกซึ่งกำลังบ่งบอกว่าปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะสวมใส่ผ้าไหมนะคะ หรือจะเป็นผ้าทอนะคะ ไปได้ในทุกเทศกาลนะคะ ส่วนของสุภาพสตรีของเราเป็นผ้าฝ้ายลายหงส์ลายขอนะคะ ตกแต่งนะคะด้วยผ้าทอนะคะจากลับแลค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับนายประพันธ์อินสมใจครับสารวัตรกำนันตำบลท่าเสามาพร้อมกับนางปราวีนาเลศักดิ์นะครับแพทย์ประจำตำบลท่าเสาครับ
ค่ะในส่วนของสุภาพบุรุษของเราในวันนี้เป็นเสื้อผ้าฝ้ายสีขาวนะคะแต่ว่าสบายนะคะเป็นผ้าที่ตกแต่งด้วยผ้าจกลับแลนะคะของสุภาพสตรีของเราในวันนี้นะคะเป็นแพทย์ประจำตำบลท่าเสาคุณประวีศักดิ์คุณประวีนาเลศักดิ์นะคะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายตกแต่งด้วยจกลับแลลายหงส์นะคะ
อย่าลืมนะครับดอกไม้ดอกกุหลาบครับกำลังใจของท่านนะจะได้ เป็นขวัญใจมหาชนนะครับก็นับจากช่อดอกไม้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเราครับลำดับต่อไปนะครับนายวีรากรรุ่งเชษฐ์นะครับพนักงานของเทศบาลตำบลหาดกรวดครับมาพร้อมกับนางสาวนฤมลชารีขวัญนะครับพนักงานของเทศบาลตำบลหาดกรวดเช่นกันครับ
ค่ะเชิญเดินได้เลยค่ะ เชิญเดินได้เลยค่ะ สำหรับสุภาพบุรุษของเรานะคะใช้ผ้าจกจากลับแลเป็นลายหงส์นะคะเป็นผ้าของบ้านคุ้มลับแลนะคะส่วนของสุภาพสตรีก็เช่นเดียวกันนะเป็นผ้าจกลับแลลายหงส์เป็นผ้าของแหล่งทอผ้าบ้านคุ้มลับแลค่ะ
ให้เลยเพราะเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายถ่ายลายมาแล้วเราก็ตัวเลข เอาเอาอะไรชื่อไป
ค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับนายกิตเมธพุทธเมืองนะครับจากตำบลวังกะพีนะครับมาพร้อมกับนางสาวบุษบายะริคุตนะครับเป็นคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลวังกะพีครับ
ค่ะวันนี้นะคะ สำหรับ ท่านกฤตเมธครุฑเมืองนะคะเป็นผ้าลายผ้าขาวม้านะคะ จากอำเภอฟากท่านะคะทั้งสองท่านเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นของสุภาพบุรุษของสุภาพสตรีนะคะ พี่น้องกองเชียร์นะคะที่อยู่ด้านหน้าเวทีนะคะขออนุญาตเปิดทางนะคะเปิดทางท่านขยับไปทางด้านขวามือของท่าน ขอบคุณค่ะที่ท่านให้ความร่วมมือนะคะ
ครับผมลำดับต่อไปนะครับนางสาวรัตดาวันเหลี่ยมทองนะครับผู้ช่วยเจ้าพนักงานพัสดุนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลวังดินมาพร้อมกับนายเพียรพัฒน์เลนจอยนะครับผู้ช่วยกำนันตำบลวังดินครับ
ค่ะ เชิญเดินได้เลยนะคะ ท่านคะเชิญเดินได้เลยค่ะ
เดินได้เลยครับ
ในส่วนของสุภาพสตรีของเราวันนี้มาผ้าฝ้ายนะคะมาในชุดผ้าฝ้ายผ้าทอลายแพรวาราชินีผึ้งจากอำเภอลับแลนะคะส่วนสุภาพบุรุษของเราเป็นผ้าไหม ผ้าไหมลาวนะคะลายสามกษัตริย์จากอำเภอเมืองค่ะเป็นแหล่งทอผ้าจากอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ
อย่าลืมนะครับดอกไม้ที่จะนับคะแนนคือดอกกุหลาบที่ซื้อนะครับร่วมบริจาคกับทางกาชาดของเรานะครับหนึ่งร้อยบาทที่เต็นท์จุดบริการ นะครับถ้าหันหน้าเข้าเวทีจะอยู่ด้านขวามือนะครับ ช่อละหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับลำดับต่อไปนะครับนายณัฐพลคงเพชรครับหัวหน้าสำนักงานปลัดนะหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลขุนฝางครับมาพร้อมกับนางสาวจุฑามาศแก้วเปียนะครับผู้ช่วยเจ้าหน้าที่พัสดุเทศบาลตำบลน้ำริดครับ
เชิญเดินได้เลยนะคะ สำหรับในส่วนของนายณัฐพลนะคะเป็นชุดผ้าไหมจงกระเบนผ้าไหมนะคะ แหล่งจากอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะส่วนสุภาพสตรีของเราเป็นผ้าฝ้ายลายมุกนะคะตรงกลางเสื้อก็จะเป็นตีนจกลายดอกประดู่สีอุตรดิตถ์ของอำเภอลับแลค่ะ
คู่เดียวเขามาสองคน ลำดับต่อไปนะครับนางสาวเพ็ญพิชาอินลือนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบล หาดงิ้วนะครับมากับท่านผู้ใหญ่น้ำน้ำพึ่งโพสีนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลคุ้งตะเภาครับ
ค่ะ ในส่วนของนางสาวเพ็ญพิชานะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลหาดงิ้วนะคะใส่ผ้าสิ้นลายดอกพิกุลนะคะเสื้อเป็นผ้าฝ้ายจากลับแลในส่วนของผู้ใหญ่น้ำผึ้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลคุ้งตะเภานะคะ ใส่ผ้าสิ้นตีนจกเชียงแสนแบบเบ้าโบราณนะ ของจังหวัดเชียงรายค่ะ
ครับจะได้เดี๋ยวคู่สุดท้ายมาเสร็จก็จะได้เดินพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ท่านที่ ได้เดินแบบแล้วนะคะอย่ารีบเดินทางกลับนะคะเดี๋ยวท่านต้องเดินรอบที่สองด้วยนะคะ เดี๋ยวท่านต้องเดินรอบที่สองหลังจากที่ชุดไทยสร้างสรรค์ชุดว้าวนะคะได้จบลงนะคะเราจะมีการเดินต่อเลยนะคะ
ครับพอเข้ามาแล้วคู่แรกเดินเข้าไปเลยครับ คู่แรกเชิญครับไปเลยครับต่อกันไปเลยครับ ต่อไปจะเป็นชุดที่หกนะครับชุดไทยสร้างสรรค์หรือว้าวฟินาเล่นั่นเองนะครับ ชุดว้าวฟินาเล่ครับ